แฟนบอลกัมพูชาสุดเจ็บปวดหลังแพ้สิงคโปร์สองประตูต่อหนึ่งเรียกร้องให้หน่วยงานฟุตบอลทั้งในประเทศและนานาชาติตรวจสอบผู้รักษาประตูของตัวเองครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากการแข่งขันฟุตบอล ASEAN คัพหรือ ASEAN มิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยเป็นแมตช์ที่พบกันระหว่างทีมชาติสิงคโปร์พบกับทีมชาติกัมพูชาครับแอดขอเล่าแบบสรุปย่นย่อนะฮะคุณผู้ชมครับว่าในแมตช์นี้นั้นสิงคโปร์นั้นเอาชนะกัมพูชาไปได้ก็จริงครับแต่ด้วยรูปเกมและเปอร์เซ็นต์การครองบอลหรือการทำประตูการยิงเข้ากรอบนั้นกัมพูชาทำได้ดีกว่าครับเพียงแต่เป็นความผิดพลาดของผู้รักษาประตูของกัมพูชาที่ทำให้กัมพูชานั้นเสียสองประตูไปอย่างรวดเร็วและทำให้ทีมต้องเร่งและมีการปรับแผนนะครับโดยในการแข่งขันในแมตช์นี้นั้นโค้ชทั้งของสิงคโปร์และของกัมพูชาเป็นชาวญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็มีการแก้เกมกันตลอดเวลาทำให้ผลออกมาว่ากัมพูชาพยายามไล่ตีเสมอแล้วแต่ก็ทำไม่สำเร็จครับได้เพียงแค่ตีไข่แตกได้นะฮะแล้วก็พ่ายแพ้ไปทำให้สถานการณ์ตอนนี้ทีมชาติกัมพูชานั้นสุ่มเสี่ยงอย่างมากที่จะตกรอบนะครับด้วยผลงานเสมอหนึ่งนัดและแพ้หนึ่งนัดนั่นเองตัดกลับมาที่แฟนๆชาวกัมพูชาครับที่เป็นแฟนฟุตบอลนะฮะเขาก็ได้มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นในเพจของสมาคมฟุตบอลของกัมพูชาว่าเรื่องนี้มันดูไม่ชอบมาพากลอย่างไรก็ไม่รู้นะครับโดยแฟนๆ hardcore ชาวกัมพูชาก็เรียกร้องให้สมาคมของพวกเขาตรวจสอบผู้รักษาประตูของตัวเองนะซึ่งก่อนหน้านี้ให้ฉายาว่าโอนาน่าแห่งกัมพูชาเลยนะครับคือก่อนเกมนี้นะครับหลังจากกัมพูชาเสมอมาเลเซียได้นี่คุณผู้ชมครับยิงพยองกันเสียเหลือเกินนะฮะสำหรับแฟนๆฟุตบอลของกัมพูชาวางแผนไว้เป็นขั้นเป็นตอนนะครับก่อนหน้านี้แอดเคยได้ไปอ่านคอมเมนต์นี่ก็คือว่าหลังจากเสมอมาเลเซียได้ในวางแผนว่าจะชนะสิงคโปร์ชนะตีมอร์มาเจอกับไทยอย่างเก่งก็อาจจะเสมอกับไทยเหมือนที่เสมอกับมาเลเซียอันนี้คือที่เขาวางแผนไว้นะและเขาก็อาจจะมีโอกาสได้เข้ารอบเป็นที่สองของกลุ่มก็เป็นไปได้แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าไม่เป็นไปตามแผนซะแล้วนะครับคุณผู้ชมครับและยิ่งมาบวกกับผลของติมอร์เลสเตนะครับการแข่งขันในวันนี้ที่พบกับทีมชาติมาเลเซียนั้นต้องบอกว่าติมอร์ทำได้ดีมากๆนะครับถึงแม้ว่าจะมาพลาดในช่วงท้ายๆทำให้มาเลเซียแซงชนะไปได้ก็ตามซึ่งแน่นอนว่าพอผลออกมาเป็นอย่างนี้นะครับแฟนๆชาวกัมพูชาก็ไม่พอใจแล้วครับอย่างที่บอกไปว่ามีการเรียกร้องนะให้ตรวจสอบผู้รักษาประตูของตัวเองแล้วก็มาบ่นสบถกันเต็มไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของพวกเขากันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างโดยนี่เป็นคอมเมนต์ในเพจของสมาคมฟุตบอลของกัมพูชาเลยนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าฉันขอให้องค์กรฟุตบอลแห่ง ASEAN ตรวจสอบผู้รักษาประตูของเรารวมถึง สมาคมฟุตบอลของกัมพูชาด้วยเนื่องจากข้อผิดพลาดทั้งสองครั้งที่ฉันเห็นนั้นมันดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าและมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้และถ้ามันมีมูลจริงๆขอให้ลงโทษผู้รักษาประตูคนนี้อย่างหนักหรือไม่ก็ห้ามไม่ให้เขาแข่งขันตลอดชีวิตไปเลยหลังจากนั้นก็มีคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าใช่ฉันสนับสนุนไอ้คนพวกนี้เนี่ยต้องถอนรากถอนโคนให้หมดพวกนำพาประเทศของเราล้าหลังมันเป็นตัวถ่วงเหมือนเป็นเชื้อโรคของชาติเรา คอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าฉันสนับสนุนอีกเสียงหนึ่งให้เขาเลิกแข่งฟุตบอลไปตลอดชีวิตไปเลยหากพบว่ามีความผิดปกติจริงนะเขาทำให้พวกเราผิดหวังจริงๆกับพฤติกรรมของผู้รักษาประตูคนนี้คอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าฉันเปิดดูคลิปหกครั้งเจ็ดครั้งสงสัยจริงๆว่าไอ้ลูกที่สองเนี่ยมันเตะไม่เต็มตีนได้ยังไงฉันไม่เข้าใจ อีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับนะเขาบอกว่าหากเป็นในยุโรปแล้วก็ฉันเชื่อได้เลยว่าผู้รักษาประตูของเราคนนี้จะต้องโดนตรวจสอบแน่นอนเพราะมันผิดปกติหลายครั้งมากจนเกินไป อีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับนะฮะเขาบอกว่าถ้าผิดพลาดหนึ่งครั้งฉันยังโอเคนะถือว่ามันเป็นข้อผิดพลาดทางแทคติกธรรมดาทั่วไปแต่พอผิดพลาดครั้งที่สองเนี่ยฉันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยทีเดียวพูดได้เพียงอย่างเดียวว่ามันไม่เหมาะสมกับการเป็นมืออาชีพเอาซะเลยอีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับนะฮะก็บอกว่าจะให้สืบสวนผู้รักษาประตูของกัมพูชาของเราอย่างนั้นเหรอมันไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกมันจบไปแล้วเราต้องไว้ใจพวกเขาสิแล้วก็ไว้ใจสหพันธ์ฟุตบอลของเราด้วยผู้รักษาประตูของเราน่ะอาจจะถูกกดดันจากสภาพแวดล้อมใหม่ๆหรืออาจจะกำลังวิตกกังวลจากการผิดพลาดในครั้งแรกทำให้เขารู้สึกยังหมกมุ่นอยู่เหมือนกับเด็กที่ลงไปเล่นในสนามและตื่นสนามนั่นแหละนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติมันคือความผิดพลาดของพวกเราที่พวกเขาฉกฉวยโอกาสเอาไว้ได้ตอนนี้เราต้องรับผิดชอบร่วมกันและควรศึกษาให้ดีในการส่งผู้เล่นที่ขาดประสบการณ์ลงในสนามมันหมายความว่าเรายังพัฒนาได้ไม่เพียงพอ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะมาคอมเมนต์คล้ายๆกันนะครับก็บอกว่าสหพันธ์ควรสืบสวนผู้รักษาประตูของเราว่าเขาตั้งใจที่จะทำให้มันเกิดขึ้นใช่หรือไม่อีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับนะฮะเขาบอกว่าไม่เอาน่าการทำแบบนี้มันจะยิ่งทำให้คนอื่นหัวเราะเยาะเราเฉยๆนะและฉันถามจริงๆว่าจะจัดการยังไงถ้าคิดว่าฉันพูดผิดก็ลองไปดูวิดีโอใหม่นะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าถ้าลูกแรกผิดพลาดฉันก็ยังทำใจได้นะแต่ไอ้ลูกที่สองเนี่ยไปเตะบอลสั้นขนาดนั้นได้ยังไงถ้าคิดจะเตะสั้นขนาดนั้นทำไมไม่เตะเข้าโกตัวเองไปเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะก็บอกว่าสหพันธ์ช่วยสืบสวนหน่อยเถอะถ้าเล่นแบบนี้ในยุโรปรับรองว่าเขาต้องผิดกฎอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนเราควรจะสืบสวนสอบสวนผู้เล่นคนนี้นะ คอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่ามันไม่ชัดเจนเลยทำไมถึงเตะบอลผิดพลาดจนทำให้เสียได้ถึงสองประตูถ้าอยู่ในยุโรปแล้วก็ฉันเชื่อว่าเขาต้องเกี่ยวข้องกับการล้มบอลร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องมีใครสักคนที่มาซื้อหรือข่มขู่ให้นักบอลของเรากลัวแน่แน่นี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานของฉันคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่มันจะมีใครสักคนทำอะไรผิดพลาดซ้ำเสมอกันได้ใกล้เคียงกันขนาดนี้แต่ถ้าหากไม่มีความผิดพลาดนี้ฉันเชื่อว่าทีมเราจะชนะคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าฉันละสงสารนักฟุตบอลของเรามากเลยเขาพยายามอย่างหนักที่จะทวงประตูคืนมาแต่มันไม่สมควรจริงๆที่ผู้รักษาประตูของเราจะพลาดได้ถึงสองประตูคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าดูเหมือนว่าในครั้งหนึ่งผู้รักษาประตูนั้นจะเคยเป็นแชมป์ในระดับชาติของเราจริงๆแล้วเขาก็เล่นได้ดีนะในแมตช์ก่อนหน้านี้แต่ดูเหมือนว่าแมตช์นี้เขาจะใจลอยไปหน่อยจนทำให้ทีมของเราเสียไปสองประตู คอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าดูเหมือนว่าในนัดที่สองผู้รักษาประตูของเราจะฟอร์มตกนะฉันคาดว่าอาจจะชนะหรือเสมอแต่ดูเหมือนว่าคนสิงคโปร์จะเข้ามาชมกันเยอะมากพวกเขาคงจะกดดันทำให้ผู้รักษาประตูของเราผ่านบอลพลาดไปถึงสองครั้งคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าถ้าชนะก็จะมีโอกาสเข้ารอบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ความฝันของฉันนั้นพังทลายไปแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าวันนี้ผู้เล่นของเราเล่นได้ดีมากเลยนะฉันขอร้องทุกคนละอย่าได้ไปคิดอะไรมากเลยนะแพ้ชนะมันเป็นเรื่องของกีฬาโปรดคิดถึงสภาพจิตใจของผู้เล่นของเราด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่านัดหน้าคงจะต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูเป็นคนอื่นแล้วละพลาดทีเดียวไม่เป็นไรถ้าพลาดสองครั้งนี้ฉันเศร้าเศร้าเศร้าเบิ้ลสามเลยละเราแพ้เพราะความผิดพลาดของผู้รักษาประตูของเราเองครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนที่แอดนำเอามาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะฮะจริงๆแล้วคอมเมนต์มันจะค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็คือขอให้สมาคมฟุตบอลของกัมพูชาเนี่ยตรวจสอบผู้รักษาประตูของตัวเองหน่อยหรือยื่นเรื่องไปถึงสมาพันธ์ฟุตบอล ASEAN เอเชียหรือฟีฟ่าไปเลยก็ได้เพื่อให้ตรวจสอบการแข่งขันในนัดนี้ว่าผู้รักษาประตูของตัวเองนั้นมีนอกมีในหรือเปล่านะฮะแมตช์ก่อนหน้านี้ยังชมกันเป็นบ้าเป็นหลังนะครับว่าเหนียวมากจนทำให้เสมอมาเลเซียได้พอมาแพ้สิงคโปร์จะให้แบนผู้รักษาประตูของตัวเองซะอย่างนั้นนะฮะก็เรียกได้ว่าอยู่ในขั้นมินเมแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับสำหรับกัมพูชานะฮะแย่ขาเข้าไปในส่วนของโซนตกรอบนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับนอกจากว่าทีมชาติไทยของเราจะพลาดมหันต์อย่างไม่น่าให้อภัยพวกเขาถึงจะมีโอกาสผ่านเข้ารอบต่อไปได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ